สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sky Said That นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาใน Pick a Card Deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่าทำไมเขาทำเหมือนชอบแต่ปากบอกไม่คิดอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมีทั้งหมด สาม กองไพ่ให้เลือกนะคะ ก็จะเป็น สาม ไซส์เลยเนาะ ก็ให้คุณเลือกกองที่รู้สึกว่าดึงดูดตาดึงดูดใจที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกด like กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ กับกองแรกนะคะ กองใหญ่สุดของเรา <laughs> นะคะ ก็มาดูกันดีกว่านะคะว่าที่เขาทำเนี่ย เขาทำเหมือนชอบ แต่ทำไมเขาถึงบอกว่าเขาไม่ได้คิดอะไรนะคะ มาแล้วจ้ะ Angel Pick มาเลยจ้ะ อืม จริงๆเนี่ยตัวเขาเองอะนะคะ ก็ชอบที่จะเป็นคนที่เป็นเหมือนแบบคนคุมความสัมพันธ์นะนะคะ อืม ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาแบบว่า บอกว่าเออไม่ได้คิดอะไร <laughs> อะไรประมาณนี้อะเนาะ โอเค เรามาดูกันนะคะ คือคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่อย่างที่บอกอะค่ะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ชอบเป็นคนที่จะคุมความสัมพันธ์นะนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการงาน เรื่องของ เอ่อ หน้าที่การงานอะไรซะมากกว่า แล้วก็คือเหมือนแบบไม่ค่อย ไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยแบบ อยากที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักมากนักอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็อาจจะเพิ่งมีการไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก็บอาการเก่ง ไม่ค่อยอยากที่จะแสดงออกอาการให้คนอื่นรู้ แล้วก็อะไรที่เขารู้สึกว่ามันจะต้องมีอุปสรรคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ เขาก็ ไม่อยากที่จะต้องมานั่งฝ่าฟันเรื่องของความรักความสัมพันธ์เรื่องของอุปสรรคอะไรขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโฟกัสกับเรื่องของการงานซะมากกว่า นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองอะค่ะ เขาอาจจะมี ภูมิหลังก็ได้เนาะในเรื่องของความที่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของครอบครัวหรือว่าเรื่องของการเงินอะไรประมาณนี้ เรื่องงานก็จะเป็นเรื่องที่เขาแบบค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนะนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าเขาอาจจะเคยไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มา ซึ่งสิ่งเหล่านั้นก็ยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่ เขาคงเยียวยาจิตใจตัวเองอยู่ เขายังคงนึกถึงกับความเจ็บช้ำเหล่านั้นอยู่ด้วยอะนะคะ คือที่เรามองเราก็มีความรู้สึกว่าเขาก็คงสนใจคุณแหละ แต่ว่าแบบมันไม่ใช่โกไม่ใช่แบบสิ่งที่เขาต้องการในตอนนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้แบบว่ามองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาในตอนนี้อะไรประมาณนี้นะคะ อืมคนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนากับคุณได้นะคะ เขาเป็นคนที่เก็บอาการเก่งแล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกในด้านของอาการเขาดูเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะคะ ดูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ เขาพยายามสร้างตัว เขาพยายามสร้างตัว เขาพยายามสร้างฐานะ สร้างการเงินของเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็เลยยังไม่พร้อมด้วยเนาะที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็เขาเองเนี่ยเป็นคนที่อาจจะต้องมีความรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง หรือว่าต้องดูแลอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ที่เขาคาดหวังเขาต้องการอะไรที่ เป็นการให้และรับที่เท่าเทียมกัน เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยุติธรรมอะไรประมาณนี้นะคะ อืม เขามีความเจ็บช้ำในเรื่องของความรักด้วยแหละ เขาก็เลยยังไม่พร้อม ที่จะอะไรยังไง กับคุณสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วจริงๆเนี่ยเขารู้สึกยังไงนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคนที่เลือกกองนี้เนาะ อืม อืม เขารู้สึกว่า เขารู้สึกว่า คือ คือคุณก็โอเค คุณก็ดีอะไรประมาณนี้ แต่เขาอะรู้สึกว่าเขาอะน่าจะเป็นเหมือนตัวเลือกหนึ่งของคุณเท่านั้น แล้วก็รู้สึกว่าแบบ อืม จริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ work สักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็เลยอยากอยู่นิ่งๆซะมากกว่า ไม่ได้อยากที่จะทำอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ได้อยากสร้างการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม เขามองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์แล้วก็มีความเจ้าชู้อะไรประมาณเนี้ย เขาก็ไม่อยาก <laughs> เขาไม่อยากไปเป็นตัวเลือกหนึ่งของคุณอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขามองเนาะ เขาก็เลยแบบไม่พร้อมที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แล้วก็ขออยู่นิ่งๆ ขออยู่เงียบๆ ถามชอบไหม มีความรู้สึก มีความรู้สึกดี มีความรู้สึก โอ้ คุณก็ดีนะ แต่ว่าคุณก็คงมีหลายๆคนให้ให้มองแหละอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นการที่แบบขออยู่เงียบๆ ขอส่องเงียบๆ อะไรอย่างนี้จะดีกว่า เนาะ อืม ทีนี้เรามาดูลัคนาพลังงานธาตุนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมีราศีสิงห์ นะคะ มีราศีสิงห์ มีราศีเมษนะคะ มีราศีกุมนะคะ มีราศีเมถุน มีราศีมีน มีราศีกันนะคะ โอ้ หลากหลายมากเลยเด้อ พลังงานธาตุที่จะเห็นชัดๆจะเป็นธาตุไฟ นะคะ อืม เป็นธาตุไฟกับธาตุดินนะคะ เมษสิงห์ธนูพฤษภกันมังกรนะคะ ที่จะเห็นเยอะๆเนาะ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่า อ้าว แล้วอย่างนี้คุณจะทำยังไง คือคนนี้ค่อนข้างโฟกัสกับเรื่องงานเรื่องอื่นที่แบบไม่ใช่เรื่องของความรักมากๆด้วยอะนะคะ แล้วคุณจะทำยังไงล่ะทีนี้ อืม จริงๆแล้วเนี่ย <laughs> จริงๆแล้วเขาก็คงมีความรู้สึกให้คุณแหละเนาะอืมสิ่งที่คุณจะสามารถทำได้ก็คือเหมือนแบบว่าให้คุณรู้ไว้ว่าอะไรที่คุณต้องการที่จะทำคุณก็จะสามารถทำได้แล้วก็ให้มองทุกอย่างแบบคือเหมือนให้มองความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเหมือนแบบก็คือเป็นความรักความรักหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ให้มองสถานการณ์ต่างๆให้ดีอะค่ะพยายามอย่าคิดลบมองไปในทางในแง่ดีอะไรประมาณเนี้ย เนาะแล้วก็ ให้ถามใจตัวเองดูอะค่ะว่าจริงๆแล้วคุณน่ะรู้สึกอะไรยังไงกับเขาพร้อมที่จะเดินไปกับเขาไหมแล้วก็ถ้าคุณมีแผลใจเนี่ยคุณรักษาแผลใจตัวเองเสร็จหรือยังแล้วก็คุณพร้อมที่จะรักษาแผลใจให้กับเขาไหมในสิ่งที่เขากลัวสิ่งที่เขากังวลอะไรประมาณนี้นะคะ อืมลองเปิดใจดูแล้วก็ลองพูดคุยกับเขาตรงๆดูลองมองดูเขาลึกๆตรงๆว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกอะไรหรือเปล่าก็คือเป็นไปได้ว่าก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าเขาก็อาจจะมีความรู้สึกให้คุณนั่นแหละแต่ว่าเขาไปโฟกัสกับเรื่องการงานการเงินของเขาแล้วเขาก็มีแผลเขาแบบต้องการความรักที่ดีอะไรประมาณเนี้ย อืม นั่นแหละเขาก็เลยอาจจะยังไม่พร้อมแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกว่าอืมไม่เสี่ยงดีกว่าอะไรประมาณนี้เนาะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนาะก็ถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะหรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะเราพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะบาย สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะหรือว่ากองนี้นะคะกองจิ๋วของเราเนาะเราก็มาดูกันดีกว่านะคะว่า คนที่คุณนึกถึงอะนะคะทำไมเขาแสดงออกเหมือนกับว่าเขาชอบแต่ว่าปากเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้คิดอะไรเนาะ เล็กเล็ก <laughs> เล็กจิ๋วมากนะคะสำหรับกองนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ คือคนคนนี้อะนะคะเขาอะมีความรู้สึกแหละว่าตัวคุณเองอะค่ะค่อนข้างที่จะ ชอบเขาเนาะแต่ว่าคุณกับเขาอะนะคะอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันหรือว่าจะต้องติดต่อสื่อสารกันทางออนไลน์อะไรประมาณเนี้ยบางทีเขาก็รู้สึกว่าแบบ อืม จะยังไงดีอะไรประมาณนี้อะนะคะ เขาเองเนี่ย ค่อนข้างต้องการนะคะที่จะเป็นคนที่เป็นคนคุมความสัมพันธ์แล้วก็ อืมบางทีอะค่ะเขาก็รู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยด้วยความที่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกับคุณนะนะคะเขาเองเนี่ยเขาก็เลยไม่ค่อยมั่นใจว่าจริงๆแล้วคุณอะโสดสนิทจริงหรือเปล่าแล้วเขาเนี่ยควรที่จะมาเริ่มต้นอะไรยังไงกับคุณไหมอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม เขาเองอะ เราว่าเขาอะค่อนข้างข้องใจ คือเขาเองอะเขาค่อนค่อนข้างที่จะส่องคุณเยอะ ค่อนข้างที่จะมองคุณเยอะทางโซเชียลมีเดียค่อนข้างอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วคุณโสดจริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ที่คุณแสดงออกว่าคุณชอบเขาเนี่ย คุณชอบเขาจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เขาก็ไม่ค่อยมั่นใจ เขาก็พยายามที่จะชั่งใจตัวเองอยู่เหมือนกันว่าเขาจะยังไง เขาจะอะไรยังไงกับคุณดีอะไรประมาณนี้นะคะ อืมแล้วตัวเขาเองอะค่ะก็ไม่รู้ว่าคือคุณกับเขาอาจจะมีความต่างกันด้วยก็ได้อะนะคะเขาเองเขาก็ไม่แน่ใจว่าเออถ้าสมมติว่าเขาคิดที่เขาจะอะไรกับคุณเนี่ยทางครอบครัวเขาจะโอเคไหมอะไรประมาณนี้อะนะคะแล้วก็ เขาเองเขารู้สึกแบบเขาเคยเจ็บมาอะไรประมาณเนี้ยกับเรื่องราวในอดีตของเขาเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าแล้วเขาจะยังไงเขาจะไปต่ออะไรยังไงกับคุณดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเขาเองเนี่ยเขาต้องการความสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จเขาต้องการแบบไปให้ถึงเป้าหมายไปถึงความสำเร็จของความสัมพันธ์แล้วก็ชอบความชัดเจนอะไรประมาณนี้ค่ะในความรู้สึกของเขาอ่ะเขายังไม่ค่อยมั่นใจแหละอืมว่าง่ายๆเขาไม่ค่อยมั่นใจใน ในตัวคุณสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็เลยแบบบอกว่าอืมไม่ได้คิดอะไรอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าจริงๆอ่ะเขาก็มีความรู้สึกอยู่แหละเขาก็แบบว่า อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเหมือนกันแล้วก็มองไปถึงอนาคตคิดไปถึงอนาคตว่าแล้วถ้าเขาต้องการแบบนั้นเนี่ยเขาจะทำยังไงเขาจะทำอะไรยังไงดีอะไรประมาณนี้นะคะ อืม เขาเองเขาก็อยากที่จะเข้าหาคุณอยู่เหมือนกันนะคะแต่เขาไม่แน่ใจ ด้วยความต่างก็ได้ คนคนนี้อาจจะอยู่ไกลอย่างที่บอกนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ต่างกับคุณมากๆ ต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ไม่แน่ใจว่า มันจะ work ไหมครอบครัวเขาจะโอเคหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะอย่างที่บอกเนาะ และทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ย ที่เขาบอกไม่ได้คิดอะไรอะนะคะจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงเนาะ ไว้นี่ดีกว่าเล็กเราไว้นี่ได้ <laughs> เอิ่มจริงๆแล้วนะคะในสิ่งที่เขารู้สึกเนี่ย คือ เขารู้สึกว่าเขาก็อยากที่จะ มีการมาคุยกันกับคุณนะคะรู้สึกว่าแบบ อยากให้มันโอเคอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงอยากให้เป็นเรื่องราวดีๆระหว่างคุณกับเขาอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่เขาก็ทำเหมือนกับว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วก็เดินออกไปแต่จริงๆเขาก็ยังมองยังยังอะไรอะไรคุณอยู่ตลอดอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็อาจจะอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยคือเขาน่าจะมีอะไรที่เขาต้องดูแลหลายๆอย่าง นะคะเขาก็เลยแบบ ยังดีกว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะไรประมาณนี้อะเนาะ อืม แต่จริงๆอะการที่เขาเคยบอกคุณไปว่าเขาไม่ได้คิดอะไรอะจริงๆเขาอยากที่จะกลับมาพูดคุยกับคุณอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงก็สรุปก็คือมีใจอะเนาะ <laughs> แต่ก็แบบไม่แน่ใจไม่มั่นใจอะไรประมาณนี้แต่ว่าส่องตลอดนะคะคนคนนี้ อืมแล้วอย่างนี้คุณจะทำยังไงดีเรามาดูกันนะคะ ไพ่กองนี้แสบตาอยู่เหมือนกันเนาะ <laughs> เรามาดูกันว่าคุณจะทำยังไงดีนะคะ ความสุขรออยู่นะคะ คุณไม่ต้องกังวลไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกังวลอะไรมากมายกับผลลัพธ์ที่จะออกมานะคะ ก็คือแบบให้พยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขไปแล้วก็ เอ่อให้ยอมรับนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คือเกิดขึ้นแล้วคุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คุณไม่ได้ไม่มีอะไร หมายถึงว่าคุณไม่ได้มีอะไรไม่ดีนะคะ อย่าไปกังวลแล้วก็ ให้เชื่อมั่นในตัวเองมากๆ ไม่ต้องไปพยายามควบคุมอะไรมากมาย เอาเวลามาใส่ใจกับตัวเอง พยายามทำตัวเองให้แข็งแรงขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ นะคะ มองว่าเดี๋ยวอะไรจะเกิด เดี๋ยวก็เกิดขึ้นเองนะคะสำหรับกองนี้เนาะ อืม เพราะตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ยังอยากที่จะกลับมาคุยกับคุณอยู่ นะคะ แต่เขาแค่ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง ให้คุณลองฟังเสียงของหัวใจให้ดูดีๆนะคะ แล้วก็ลองมองเขาดูไปลึกๆกันนะคะว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วรู้สึกอะไรกับคุณหรือเปล่า อะไรประมาณนี้เนาะ อืม ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติค่ะ อืม อย่างที่เราบอกเลยนะคะว่าอะไรจะเกิดมันก็เกิดขึ้นเองเนาะ ก็ไม่ต้องไปควบคุมอะไรมากมาย ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเรื่องราวดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณเองนะคะ ให้คุณพยายามมีความสุขกับตัวเองให้มากๆเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามกันเนาะถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ เราพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย สวัสดีค่ะ มาถึงผู้ที่เลือกกองที่สามนะคะ หรือว่ากองนี้นะคะ เราก็มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าคนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขาทำเหมือนกับว่าเขาชอบคุณนะคะ แต่ว่าปากเขาก็บอกว่าเปล่าไม่ได้คิดอะไรเนาะ <laughs> เราก็มาดูกันนะคะว่าทำไมอะไรยังไงเนาะ อืม คือตัวเขาเองอะนะคะ เขามองว่าเรื่องราวเนี้ยมันอาจจะแบบมีเราหลายคน เข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้เนาะ แล้วก็ตัวเขาเองอะบางทีเขาก็รู้สึกเหมือนกับเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เขาก็ได้แต่แบบก็มองๆอะไรประมาณนี้ไป นะคะ อืม ก็มองๆก็มีความชื่นชมคุณอยู่เหมือนกันแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อะนะคะเขาก็พยายามตัดสินใจพยายามคิดว่าเขาจะทำยังไงดีกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ คือถ้าคนคนนี้ไม่ใช่ความสัมพันธ์เก่าของคุณนะ ก็คือว่า ตัวเขาเองอะค่ะอาจจะมีความสัมพันธ์เก่าๆย้อนกลับเข้ามาในชีวิตของเขาด้วยก็ได้อะนะคะแล้วก็เขาเองอะมองว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความไกลกันเขาไม่รู้ว่าจะมองวางแผนวาดฝันไปถึงอนาคตยังไงเนาะ อืมคุณกับเขาอาจจะมีความต่างกันด้วยอะนะคะในเรื่องของความไกลในเรื่องของระยะทางในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาภาษาอายุ อะไรประมาณเนี้ยคือเขาก็แบบไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงอะนะคะแล้วก็เขาเองอะไม่ค่อยมั่นใจว่า ความรู้สึกนี้อะไรยังไงดีคือเขาก็พยายามตัดสินใจแหละแต่เขาว่ามองว่าแบบเออเรื่องราวนี้อาจจะไม่ได้มีแค่เขากับคุณเรื่องราวนี้อาจจะมีหลายคนมาเกี่ยวข้องแล้วก็ เออไม่ทางคุณก็ทางเขาอาจจะมีความสัมพันธ์เก่าๆย้อนกลับเข้ามาหรือว่าถ้าเชื่อในเรื่องของอดีตชาติก็จะเป็นเรื่องของแบบการกลับมาเจอกันของคุณกับเขาอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ตัวเขาเองเขาก็อยากที่จะมีความชัดเจน อยู่เหมือนกัน แต่ว่าเขาอะไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงได้ นะคะ อืม แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ คือเขาเองอ่ะเขาก็รู้สึกประทับใจในตัวคุณอยู่มีความชื่นชมคุณอยู่นะคะแต่ว่า เอ่ออาจจะเป็นที่ว่าตัวเขาเองเขาก็อาจจะมีใครของเขาอยู่แล้วด้วยก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะก็คือเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้ได้อะค่ะ อืม แล้วก็เขามองว่าคุณกับเขาอะค่อนข้างมีความต่างกันมากค่อนข้างไกลกันเป็นอะไรที่แบบ ไกลเกินกว่าที่จะมาตกลงอะไรคบกันอะไรประมาณเนี้ยอืมเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบ อืมก็ไม่ดีกว่าก็มีความชื่นชมอยู่นะแต่ว่าก็ ไม่ดีกว่าอะไร อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เขารู้สึกว่าแบบว่ามันเป็นอะไรที่สมดุลกันยากอะค่ะเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้แบบว่าเป็นความสมดุลกันได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้อะไรประมาณเนี้ย เนาะ อืมทีนี้เรามาดูลัคนาราศีพลังงานธาตุนะคะว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างเนาะ ก็จะมีราศีเมถุนนะคะมีราศีตุลนะคะมีราศีพิจิกนะคะมีราศี พฤษภนะคะมีราศีมีน นะคะ ประมาณนี้พลังงานธาตุนะคะก็จะมี เด่นๆจะเป็นธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เนาะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> ทีนี้เรามาดูคำแนะนำให้คุณดีกว่าว่าอ้าวแล้วยังไง เขาเองเขาก็มีความชื่นชมคุณอยู่แหละแต่เขาก็มองว่าแบบ น่าจะ ต่างกันเกินไปแล้วก็อีกกรณีหนึ่งเลยก็คือว่าเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วด้วยคือเรื่องราวนี้ดูแล้วแบบน่าจะไม่ได้มีแค่เราสองคนอะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะ ทีนี้คำแนะนำทำไงดี พยายามปล่อยตัวเองปล่อยใจให้เป็นอิสระ นะคะพยายามใจเย็นเนาะเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเองเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ให้พยายามเรียนรู้ว่าอะไรที่มันจบลงแล้วเนี่ยก็จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ นะคะซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยก็อาจจะดีก็ได้ เนาะ ก็อย่าเพิ่งนอย <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะให้ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูนะคะในในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะลองแบบรักษาสุขภาพมากขึ้นนะคะแล้วก็ลองคิดอะไรที่เป็นในแง่บวกพลังงานบวกแล้วก็พยายามปล่อยพลังงานลบออกไปพยายามไม่ต้องนอยเนาะพยายามเป็นอิสระไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากจนเกินไป นะคะ เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวอะไรดีๆก็จะเกิดขึ้นได้เองนะคะ ให้ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วนะคะ คุณไม่สามารถจะไปย้อนเวลาเปลี่ยนแปลงอดีตได้นะคะ เดี๋ยวความรักดีๆอะไรดีๆก็จะเข้ามาหาคุณเองนะคะ ให้เตรียมใจพร้อมรับกับหนทางการเดินทางอะไรใหม่ๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามกันนะคะ ก็ถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ เราพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย